สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดพามาเช็คเรตติ้งรายการ Youth with You Season สาม กันหน่อยดีกว่านะคะ กับ เมนโทลิซ่า ใน อี พี ที่ สี่ กับการสอนเต้นเพลงนุแทง <laughs> ไม่ใช่นะคะ จริงๆ ชื่อเพลง Kick It นะคะ ของวง เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด แต่ว่าแฟนๆเนี่ยเรียกกันว่านุแตงจนตอนนี้ติดปากไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งทำเอาฮอตฮิตจริงๆนะคะ ติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งในไทย แล้วก็ยังติดเทรนด์ในหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วย แล้วก็ที่แอดมินเอามาให้ทุกคนได้ดูกันก็คือเรตติ้งรายการวาไรตี้ที่จีนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์กับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยอ้างอิงข้อมูลมาจาก WeLink Age นะคะ ซึ่งรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรตติ้งของรายการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สามารถขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ ของรายการวาไรตี้ในจีนไปได้ ในขณะที่รายการ Youth with You Season สาม หล่นลงมาอยู่ที่อันดับที่สองค่ะส่วนเรตติ้งสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ รายการ Youth with You Season สาม สามารถกลับมาขึ้นนำเป็นที่หนึ่งได้อีกครั้ง และในขณะที่รายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ตกไปอยู่ในลำดับที่สอง จากเมื่อวานนี้ค่ะ อ่ะ ก็ถือว่าสองรายการนี้เอาจริงๆก็กระแสดีทั้งคู่นะคะ ในประเทศจีน แล้วก็ตัวเรตติ้งเนี่ยก็คู่ขี้สูสีกันมากเลย คือมันผัดกันขึ้นผัดกันลงตลอดเวลานะแล้วก็สำหรับเมนโทลิซ่าของพวกเราค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา น้องก็สามารถขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ เก้า นะคะ ของแขกรับเชิญรายการวาไรตี้ไปได้สำเร็จนะคะทุกคน แต่ว่าสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั้น เหล่าซือน้อยของพวกเราตกมาอยู่ในลำดับที่ สิบสี่ จากรายการนี้ค่ะอ่ะแต่ว่ายังไงก็ถือว่าเมนโทลิซ่าของเรายังติดหนึ่งในยี่สิบอยู่นะคะสำหรับแขกรับเชิญรายการวาไรตี้ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ และแอดก็ขอปิดท้ายนะคะอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับเวยปอ Superstar Power Ranking จากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ ผลสรุปของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้ออกมาแล้วนะคะทุกคนซึ่งเป็นคะแนนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ โดยผลคะแนนดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้น้องลิสของพวกเราเนี่ยสามารถชนะอันดับที่หนึ่งไปได้ด้วยคะแนนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง คะแนน แถมผลรวมคะแนนของน้องลิสเองเนี่ยยังขึ้นเป็นที่หนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกด้วย อ่า ยังไงก็ถือเป็นตัววัดความนิยมนะคะ ของน้องในจีนอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังไงก่อนจากคลิปนี้เนี่ยแอดมินขอฝากทุกคนนะคะ ให้รับชมรายการ Youth with You Season สาม ผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI กันนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการเพิ่มเรตติ้งให้กับรายการ แล้วก็เมนโทลิซ่าไปในตัวด้วย ยังไงคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย